ใครจะฟังก็กำหนดฟังนะกำหนดฟังก็ไม่ต้องดูลม ให้คิดตาม ใครจะดูลมก็ดูลมไป ตามอัธยาศัย วันนี้เราจะมาพูดถึงมาทบทวน เรื่องอวิชชา อวิชชาแปดอย่างเนี่ยเคยแนะนำกันไปละ วันนี้เราจะมาทบทวนพระพุทธเจ้าบอกพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเราต้อง ฟังบ่อยๆปฏิบัติบ่อยๆเราถึงจะได้มรรคได้ผล บางทีลืมบางทีเราจำด้วยสมองเราก็จะลืมเพราะมันไม่ ยังไม่มาจากใจของเราถ้าวันไหนที่เราเข้าสู่ใจเราเราก็จะจำได้ตลอด วันนี้จะมาพูดถึงอวิชชาแปดอย่างอวิชชาก็คือความไม่รู้ ไม่รู้ก็ ก็คือโง่ในเรื่องนั้นๆคนเรามันก็ อาจจะไม่ได้รู้ไปทุกเรื่องบางเรื่องเราอาจจะไม่รู้ ก็ถึงเรียกว่าอวิชชาคือความไม่รู้ วันนี้เราจะมาพูดอวิชชาในพุทธศาสนาเนี่ยมีแปดอย่าง สิ่งที่คนทั่วไปจะไม่ค่อยรู้กันก็หนึ่ง ไม่รู้จักทุกข์ สองไม่รู้เหตุแห่งทุกข์ สามไม่รู้ว่าทุกข์นี้ดับได้ สี่ไม่รู้ว่าหนทางแห่งการดับทุกข์แบบถาวรนั้นมี ก็คือมรรคมีองค์แปดนั่นเอง แล้วก็ไม่รู้ว่าชาติที่แล้วมี นี่อันที่ห้าคือไม่รู้ว่าชาติที่แล้วมี ข้อที่หกไม่รู้ว่าชาติหน้ามี ข้อที่เจ็ดที่เราไม่รู้ก็คือไม่รู้ว่าชาติที่แล้วส่งผลถึงชาตินี้ ชาตินี้ส่งผลถึงชาติหน้า แล้วก็ไม่รู้ปกิจจสมุปบาท วงจรอุบาทที่ทำให้เราเวียนเกิดเวียนตายโดยที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทำไมถึงพูดว่าว่าความไม่รู้ แปดอย่างเนี่ยทำให้เราต้องมาเวียนเกิดเวียนตายทุก ทุกอยู่ตลอดเกิดมาเมื่อไหร่ก็ทุกทุกจากอะไร ก็จากความแก่ความเจ็บความตายเกิดมาแล้วเจอแน่นอนก็คือ ความแก่ ความเจ็บความตาย เนี่ยข้อแรกที่คนไม่รู้ก็คือทุกข์นี่แหละที่เราไม่รู้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าทุกข์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องกำหนดรู้เราต้องรู้ไม่ใช่เราไม่รู้ เราจะรู้ได้ยังไง เรารู้จักเราถึงจะรู้จักทุกข์เราต้องยังไงเราต้องมาปฏิบัติ มาปฏิบัตินี่แหละที่พระพุทธเจ้าสอนหนทางแห่งการดับทุกข์เนี่ยอย่างถาวรใช่ไหมก็คือปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด ศีลสมาธิปัญญานั่นเอง ทุกข์ที่สิ่งที่เราควรกำหนดรู้ก็คือทุกข์จากความแก่ ความเจ็บและความตายซึ่งเราไม่ค่อยรู้กันตรงนี้ เรารู้แต่ว่าเออมีแก่มีเจ็บมีตายแต่เราไม่รู้ รู้แต่ว่าทุกข์ทุกข์จากความหิวความลำบากยากจนใช่ไหมรู้แต่อย่างนั้น แต่คนส่วนมากไม่ค่อยรู้ตัวหรอกว่าเราแก่ทุกวันทุกวันเห็นไหม แล้วเราก็เจ็บแล้วเราก็ตายบางคนเจ็บมาก็วิ่งหาหมอดู เป็นอะไรใครมาทำเรามาลืมนึกไปว่าตัวเองแก่ละ ร่างกายคนแก่ก็อย่างเงี้ย งกงดเงินเงินนะบางทีเดินไปก็เดินหน้าถอยหลังถอยหลังเดินหน้ามาหกลบ หกล้มหกลุกมั่งก็มีความรู้สึกว่าใครมาผลัก จริงๆมันไม่มีใครผลักละเพราะว่าร่างกายของเราอ่ะมันสุนมันไม่ค่อยดีละใช่ไหม สปริงมันก็ไม่ดีละ ข้อทั้งหลายมันก็ยึดแล้วมันจะเดินจะทำอะไรมันก็ไม่สะดวก ไม่มีหลักในการบางคนอ่ะไม่มีหลักสมัยหนุ่มๆหนุ่มๆสาวๆเงี้ยเราจะ หกล้มหกลุกเนี่ยมันยัง ตัวเรายังขืนได้แต่ตอนนี้พอเราแก่มาสังเกตเลยพอจะล้มแผลลงไปละ ยึดอะไรไม่ทันละ พระพุทธเจ้าถึงต้องให้เรามาปฏิบัติ เราจะรู้อวิชชาแปดอย่างได้ก็ต่อเมื่อเรา มาฝึกสมาธิ มาฝึกสมาธิ มาฝึกมารู้ลมเข้ารู้ลมออกที่เราที่เราทำกันอยู่ทุกวันเนี้ย ก็คือหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จนเราจะผ่านตรงไหน เราต้องได้ฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ถึงอุเบกขา ยกจิตขึ้นมาวิปัสสนาเห็นไหมเราถึงตอนนั้นเราถึงจะรู้ว่า ทุกข์ เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ถึงตอนนั้นเรารู้ละทุกข์ที่พระพุทธเจ้าบอก ทุกข์เกี่ยวกับร่างกาย พอเราถึงฌานสี่อย่างเงี้ยถึงตอนนั้นเรารู้ว่าพอได้ฌานสี่แล้วจะไม่มีลมหายใจถึงตอนนั้นเราจะรู้ว่า กายกับใจนี่มันคนละส่วนกันจริงๆเห็นไหมตอน ตอนนั้นเราไม่รู้เราก็ยืดกายของเราเนี่ย กายของเราเราเจ็บนะเราไม่สบายอู้เราจะตายเราก็กลัวกลัวตาย แต่พอเรามานั่งสมาธิเนี่ยถึงได้ถึงฌานสี่ละ เออตอนนั้นถึงเวลานั้นเราไม่มีลมหายใจ ก็คือเรานั่นน่ะคือ เราไม่มีลมหายใจ ร่างกายมันก็ยังหายใจปกติอยู่แต่จิตของเราไม่ไปรับรู้เห็นไหมตอนนี้เราถึงได้รู้ ตามพุทธเจ้านั้นตรัสบอกไว้ว่ากายกับใจคนละส่วนพอถึงฌานสี่เรารู้แล้วว่าอ๋อกายกับใจนี่คนละส่วนกันนะ เห็นไหมถึงตอนนั้นเราก็รู้แล้วว่าอ๋อทุกข์ ที่ควรกำหนดรู้ก็คือทุกข์จากอะไรทุกข์จากความแก่ความเจ็บและความตายนั่นเอง เรารู้ยังไงรู้อ๋อกายนี่มันเป็นของมันอย่างนี้นี่ กายนี่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องของร่างกาย เราคือจิตวิญญาณที่มาอาศัยกายนี้อยู่เห็นไหมเราก็จะรู้จาก ความทุกข์เห็นไหมเนี่ยทุกข์ที่พระพุทธเจ้าให้กำหนดรู้ทุกข์ที่เราไม่รู้เราก็จะรู้แล้วตอนนี้ พอเรามาได้ฌานสี่ปุ๊บเรารู้แล้วอ๋อทุกข์ที่พระพุทธเจ้าให้เรากำหนดรู้ก็คือทุกข์จากความแก่ความเจ็บและความตายนี่เองเห็นไหมเราก็จะรับได้รู้อ๋อคนเราอย่างเงี้ยเกิดมาเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็ต้องแก่แก่แล้วเจ็บเจ็บนั่นแหละเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา เห็นไหมตอนนี้ เรานี่แหละเป็นผู้รู้จักทุกข์แบบ แน่นอนเห็นไหมอวิชชาตัวเนี้ยความไม่รู้ของเราตรงเนี้ยอ่ะเรื่องทุกข์เนี่ยเราก็รู้ละเรา ทุกข์ที่พระพุทธเจ้าให้เป็นกำหนดรู้เราก็รู้ละตอนนี้ว่าอ๋อทุกข์นี่เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องของกายเห็นไหม ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้เห็นไหมแล้วทีนี้เราจะรู้ต่อไปอีกพอเรามาฝึกปฏิบัติเนี่ยอวิชชาตัวที่สองตัวแรกเนี่ยเรารู้รู้แจ้งแทงตลอดแล้วว่าอ๋อ อวิชชาตัวนี้เห็นไหมหลังจากที่เรามาปฏิบัติเนี่ย เราก็มีวิชาละจากที่เราไม่รู้ทุกข์เป็นยังไงตอนนี้เรารู้จักทุกข์ดีละเห็นไหมจากการปฏิบัติของเรา ตอนนี้เราเป็นผู้รู้จักทุกข์ละ ตอนนี้เราจะเป็นผู้รู้เหตุแห่งทุกข์ละตอนนี้ เหตุแห่งทุกข์นี่คืออะไรเพราะเราไปยึดกายนี้เองเห็นไหมเราไปยึดตอนที่เรายังไม่ได้ปฏิบัติเนี่ย เราคิดแต่ว่ากายนี้เป็นของเราเราของกายนี้มันคือเราเราคือกายนี้ เรารู้ละสาเหตุแห่งทุกข์ตรงนี้ ก็คือเราไปยึดกายนี้เองเห็นไหมเรามีกิเลสกิเลสเราคิดว่าเอานี่มันคือเรามันคือเรา เห็นไหมสมุทัยเหตุแห่งทุกข์ตอนนี้เรารู้หรือยังเรารู้แล้ว เห็นไหมเพราะเราไปยึดมันไปยึดกายนี้ไว้เราถึงอ๋อพอกายมัน เจ็บมัน ไม่สบายเราก็มาพอมันแก่มันเจ็บแล้วมันจะตายเราก็ถึงทุรนทุรายเพราะเราไปยึดกายนี้เห็นไหมอันนี้เราก็แก้ปมที่สองได้ละเหตุแห่งทุกข์ เห็นไหมเพราะเราไปยึดกายนี้ไว้ทำให้เราเอ่อยังมีทุกข์กับกายนี้อยู่ตอนนี้สมุทัยเนี่ยกิเลสเป็นเหตุแห่งทุกข์จริงเห็นไหม เราก็มีวิชาแล้วตอนนี้เราอ๋อเรารู้ละมันเป็นของมันอย่างนี้เห็นไหมถึงต่อไปร่างกายเรามันจะมันจะแก่ยังไงเราก็รับได้มันเป็นเรื่องของมันมันจะป่วยมันก็เรื่องของมัน มันจะตายก็เรื่องของมันอีกเห็นไหมตอนนี้ เราจากเรามีเป็นอวิชชาแปดอย่างตอนนี้เรามีวิชาสองอย่างละ ก็คือรู้จักทุกข์ละ เป็นสิ่งที่เรากำหนดรู้ละตอนนี้มันเป็นอย่างเนี้ยเห็นไหมเหตุแห่งทุกข์เราก็รู้ละ นิโรธเห็นไหมพระพุทธเจ้าบอกนิโรธต้องทำให้แจ้งต้องทำแจ้งหรือยัง เห็นไหมหลังจากที่เรารู้สาเหตุของความทุกข์แล้ว พอเรามีรู้เหตุแห่งทุกข์เราก็มีแต่ความสุขเห็นไหมนิโรธ ทำให้แจ้งตอนนี้เราแจ้งเลยอย่างเราก็แจ้งแล้วพอทุกข์ดับสุขมันก็เกิดเห็นไหมจากการที่เรามายึดกายเราอยู่ว่าอ๋อ กายนี่มันเป็นของเรามันเป็นของเราเห็นไหมจากที่เรารู้แล้วว่าอ๋อความทุกข์เนี่ยมันไม่ใช่เราทุกข์ เราไปยึดมันเฉยๆตอนนี้เรารู้เหตุมันละ รู้เหตุแห่งทุกข์เราก็มีแต่ความสุขเห็นไหม อวิชชาตัวที่สามนิโรธนี่เรารู้แจ้งแล้วตอนนี้เราทำแจ้งแล้ว เห็นไหมเราก็เป็นผู้เป็นผู้รู้เรื่อง นิโรธ ตอนนี้เราก็รู้อะไรมรรค มรรคมีองค์แปดเราปฏิบัติตามหรือยัง เรามานั่งอย่างเงี้ย คือมรรคมีองค์แปดก็คือหนทางแห่งการดับทุกข์แบบถาวร เราทำหรือยังตอนนี้เราทำแล้วเรามาปฏิบัติแล้ว ตอนนี้เรามาทรงฌานได้ขนาดนี้แล้ว เราปฏิบัติมรรคมีองค์แปดหนทางแห่งการดับทุกข์เราทำหรือยังตอนนี้เราทำแล้ว เห็นไหมเรามาปฏิบัติกันตรงเนี้ย ศีลสมาธิปัญญา จากการที่เราจะมานั่งได้ศีลเราต้องดีเห็นไหม ศีลดีว่าศีลดีจะทำให้เรามีสมาธิดี สมาธิดีจะทำให้มีปัญญาดีเห็นไหมหลังจากศีลที่ ตามที่เราเคยแนะนำกันไปละศีลของมรรคมีองค์แปด ศีล มีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะสัมมาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเห็นไหม เรามานั่งสมาธิรู้ลมเข้ารู้ลมออกจนเกิดสมาธิขึ้นมาพอเรามีสมาธิเรายกจิตขึ้นมาวิปัสสนา มีสมาธิได้ถึงฌานสี่อุเบกขายกจิตขึ้นมาวิปัสสนาเห็นไหมปัญญาเราเกิด นี่เรามาปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปดละเห็นไหม อวิชชาสี่อย่างนี้เราก็รู้ละ เห็นไหมเราก็มีวิชาในสี่อย่างอวิชชาสี่ตัวแรกนี้เราทะลุปูโป่งแล้วเรารู้เรื่องหมดแล้วเห็นไหมจากเราไม่รู้เรามารู้แล้วเห็นไหมเราเป็นผู้มีวิชาแล้วตอนนี้ หลังจากที่เรามานั่งสมาธิอย่างเงี้ยเราก็รู้แล้วผลจะมาแต่เหตุพระพุทธเจ้าตรัสไม่ผิด จากการที่เราทรงฌานได้เราก็รู้อดีตชาติแล้วเห็นไหมสิ่งที่เราไม่รู้คืออดีตชาติ มีจริงเห็นไหมเราก็จากการที่เรามานั่งสมาธิเรารู้แล้วอ๋อผลจะมาแต่เหตุ คนเราเกิดมาจะจนจะรวยจะมาพิกลพิการ หรือเอ่อ หน้าตาดีสติปัญญาดีเราก็รู้ละ นี่มันมีอดีตชาตินี่เรารู้ไปรู้อดีตแล้วว่าอ๋อคนนี้คนที่เกิดมาพิกลพิการเนี่ยชาติที่แล้วเขาทำอะไรไว้ จากการที่เรามีความรู้ละในการมานั่งสมาธินี่แหละ แม้เรารู้อดีตชาติแล้วว่าโอ้คนที่มาเป็นแบบนี้ พระพุทธเจ้าตรัสไม่ผิดคนเราคนเราทำไมเกิดมาไม่เหมือนกัน บางคนทำไมเกิดมาจนบางคนเกิดมารวย บางคนเกิดมาหน้าตาดีบางคนเกิดมาพิกลพิการมันเพราะอะไรเห็นไหม เรารู้ละจากการที่เราไปรู้เรื่อง ศีลที่พระพุทธเจ้าตรัสพระพุทธเจ้าบอกผลจะมาแต่เหตุเห็นไหม เรารู้แล้วอ๋อคนที่เขาเป็นแบบนี้เพราะเขาทำเหตุอะไรไว้ถึงเป็นแบบนี้ เรารู้ว่าอ่าชาติที่แล้วมี แล้วเราก็จะรู้ต่ออีกว่าชาติหน้ามี เพราะว่าชาติที่แล้วส่งผลถึงชาตินี้เห็นไหมชาตินี้ก็ต้องส่งผลถึงชาติต่อไปอีก เห็นไหมข้อนี้เราก็รู้อีกเหมือนกันเห็นไหมว่าเอออดีตชาตินะมันส่งผลถึงชาตินี้นะชาตินี้ส่งผลถึงชาติต่อไปนะเห็นไหม เราเชื่อ จากการที่เรามานั่งสมาธินี่แหละ เราถึงได้รู้อ๋อคนเราตายแล้วไปไหน เห็นไหมตายแล้วไปไหนเราก็จะรู้ว่าชาติหน้า มีจริงเห็นไหมมีจริงยังไงอ่ะจากการที่เรามา นั่งสมาธิมาวิปัสสนายกจิตขึ้นมาวิปัสสนารู้ว่าอ๋อผลจะมาแต่เหตุไหมทำดีต้องได้ดีแน่นอนทำชั่วต้องได้ชั่วแน่นอนเห็นไหมเราจะรู้จักนรกรู้จักสวรรค์ละ ว่าคนทำดีไปดีคนทำไม่ดีก็ลงนรกเห็นไหมจากการที่เรามานั่งวิปัสสนานี่แหละเราก็จะรู้ว่าชาติที่แล้วมีชาติหน้ามีและชาตินี้ส่งผลชาติที่แล้วส่งผลถึงชาตินี้ชาตินี้ส่งผลถึงชาติหน้า เรารู้จาก แจ้งแทงตลอดแล้วโอ้มันเป็นเรื่องจริงนี่จากการที่เรามาเรามาถึงตรงเนี้ย บางคนก็อาจจะมาถึงตรงนี้ก็อาจจะ รู้รู้บางคนมีฤทธิ์มีมีอภิญญาเขาเรียกว่ามีอภิญญาก็จะเห็นได้บางคนก็ อดีตชาติเคยเคยได้กสิณมาบางทีชาตินี้ก็จะเห็น อดีตเห็นปัจจุบันเห็นอนาคตได้ และอีกอย่างที่เรารู้ต่อไปก็คือปกิจจสมุปบาท วงจรอุบาทที่ทำให้เรามาเวียนเกิดเวียนตายตอนนี้เรารู้แล้วอ๋อผลจะมาแต่เหตุตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไม่ผิด เราถึงว่าเราก็จะดูต่อไปอีกอย่างที่เราบอก เราตายเนี่ยความตายมาจากไหนความตายก็จากมาจากความ ความแก่แล้วก็จากความแก่มาจากไหนก็มีจากตั้งแต่เด็กก็คือการเกิดเห็นไหมเราก็ถอยขึ้นไปถอยขึ้นไปเห็นไหม เราถึงได้รู้ว่าโอ้กิเลสเป็นเหตุแห่งทุกข์เห็นไหมตัณหาทั้งหลายเนี่ยจะทำให้เรามาเวียนเกิดเวียนตายเวียนเกิดเวียนตายตัวนี้ เห็นไหมพอเรามาถึงขนาดนี้เราก็จะรู้ว่าอ๋อ ปกิวงปกิจจสมุปบาทเนี่ยวงจรอุบาทที่เราต้องเวียนว่ายตายเกิดเห็นไหมเราจะรู้อ๋อเหตุผลจะมาแต่เหตุเห็นไหม เหตุเกิดขึ้นผลมันจะเป็นยังไงตอนนี้เรารู้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังอยากจะเกิดอีกไหม เกิดมาแล้วต้องมาแก่มาเจ็บมาตายเรายังต้องการอีกไหมเห็นไหมเราก็ถอยไปถอยไป อย่างที่เราเคยแนะนำกันแล้วปกิจจสมุปบาทกลับไปทบทวนดูอีกทีก็ได้ ตัวนี้จะทำให้เรามาเวียนเกิดเวียนตายถ้าตราบใดที่เรา เอ่อยังมีอวิชชาอยู่เนี่ยเราก็ต้องเวียนเกิดเวียนตายอย่างเงี้ยไม่มีที่จบที่สิ้นมีทุกทุก ทุกตลอดไป เป็นวงเขาเรียกว่าวัฏฏะ วัฏฏะคือเป็นวงกลมแล้วก็เนี้ย วนไปอ่ะเกิดเกิดแล้วแก่แก่แล้วเจ็บเจ็บตายไปเกิดใหม่อีกเห็นไหมบางทีอ่ะทำบุญก็ได้ขึ้นสวรรค์ทำชั่วก็ลงนรกอย่างเงี้ยวนไปวนมาหาที่สิ้นสุดไม่ได้ แต่ตอนนี้ละจากที่เราเป็นอวิชชาแปดอย่างเรารู้ละ วิชาแปดอย่างนี้อวิชชาแปดอย่างเรารู้ละเรารู้หมดละ รู้แจ้งแทงตลอดแล้วเรายังอยากจะเกิดอีกไหม มาหนึ่งตอนนั้นเรารู้ว่าโอ้การเกิดนี่เป็นทุกข์เห็นไหมเราก็ไม่อยากจะเกิด เราต้องมาหาทางดับทุกข์แล้วตอนนี้หลังจากที่เรารู้ ตามพุทธเจ้าตรัสพุทธเจ้าตรัสเรื่องอริยสัจสี่ พุทธเจ้าตรัสรู้เรื่องอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ คือแล้วก็มีปกิจจสมุปบาทวงจรอุบาทที่ทำให้เราเวียนเกิดเวียนตายตอนนี้เรารู้ทะลุปูโป่งนะ เราก็หยุด การเกิดของเรานะตอนนี้เราตายไปเราก็เออขอ อ่าพอเรามาปฏิบัติเนี่ยอ๋อชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้ายของเราละ ทำบุญทำกุศลไปทำบุญทำกุศลไปต่างๆพิจารณาไปว่าการเกิดเนี่ยมันเกิดการเกิดมานี่เป็นทุกข์เห็นไหมเรายังอยากจะมีร่างกายแบบนี้อีกไหม เราก็จะไม่เอาละร่างกายแบบนี้ เราก็พิจารณาต่ออีกหลังจากที่เราทรงฌานได้เราอวิชชาแปดอย่างเรารู้ทะลุปูโป่งแล้ว แล้วก็พิจารณาเรื่องอะไร วิปัสสนาญาณเก้า จากที่เราแนะนำไปเห็นไหมเราก็จะรู้ถึงวิปัสสนาญาณเก้าเนี่ย เราทะลุปูโป่งหมดแล้วเราถึงตอนนั้นเราไม่อยากจะกลับมาเกิดอีกแล้ว วงจรอุบาทตรงเนี้ยมันก็จะหยุดลงอยู่ที่ตัวเราเป็นผู้หยุดมัน เรายังอยากจะไปต่อหรือเราพอแค่นี้เห็นไหมไปต่อหมายความว่า ไปเวียนเกิดเวียนตายอีกหาที่สิ้นสุดไม่ได้หรือเราจะโอเคตอนนี้เรารู้ละโอ้ทุกข์มันเกิดจากอะไรเห็นไหม จากการเกิดนี่เองเราต้องหยุดการเกิด หยุดยังไงเราต้องดูอีกว่าเราต้องหยุดยังไงเห็นไหม หยุดหยุดก็หยุดตัณหานี่แหละตัณหาคือความอยากทั้งหลาย มาตัณหาตัณหาจะทำให้เราเออ พอมีมีตัณหาก็มีเวทนาเวทนาทำให้เรายึดมั่นถือมั่นอ่ะคิดบางคนเนี่ยตอนนี้ชาตินี้เกิดมาร่างกายครบดี อาการครบสามสิบสองอยากได้อะไรก็ได้หมดไม่มีความทุกข์อะไรเลยเห็นไหม คิดแต่ว่าไม่มีความทุกข์จาก ความหิวความลำบากยากเข็น ไม่มีอะไรจะกินน่ะแต่ไม่ได้คิดถึงทุกข์ ทุกข์ที่เป็นสัจจะทุกข์ก็คือทุกข์จากความแก่ความเจ็บความตาย คนเราส่วนมากจะไปยึดแต่ทุกข์จรหรือทุกข์ที่มาสมทบ ทุกข์ทุกข์จากเออความหิวมาความกระหายความไม่ได้ดังใจ ไปคิดแต่อย่างนั้นแต่ไม่ได้คิดถึงว่า ทุกข์จากความแก่ความเจ็บความตาย ตอนนี้เรารู้ละเราต้องหยุด ก็คือหยุดตัณหา ตัณหาความทะยานอยากทั้งหลาย อยากจะเกิดอีกตอนนี้เราไม่มีอยากจะเกิดแล้วเกิดมากี่กี่ชาติกี่ชาติก็เป็นเนี้ยเกิดมาแล้วแก่แก่แล้วเจ็บเจ็บแล้วไม่มีอะไรที่เป็นสาระเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนให้มาปฏิบัติ มีหน้าที่ตอนนี้หน้าที่ของเราก็คือเพื่อจะ ปฏิบัติเพื่อดับทุกข์เห็นไหมดับทุกข์อะไรดับทุกข์ทางใจอย่างที่พระพุทธเจ้านั้นตรัสไว้ ดับ ดับการเกิดเนี่ยถ้าเราไม่มีการเกิดเราก็ไม่ทุกข์ถูกไหมเราไม่มีร่างกายเราจะเอาอะไรมาทุกข์อ่ะ นะ ถ้าเรายัง บางคนเออไม่มีร่างกายเกิดเป็นคนทุกข์ไปเป็นเทวดาดีกว่าไม่ทุกข์เห็นไหมถึงเวลาหมดบุญก็ต้องกลับมาเกิดอยู่ดี บางคนก็แบบคิดว่าเอาไปเป็นพรหมดีกว่ามีสบายมีความสุขอยู่นาน แต่ถึงเวลามันก็ต้องหมดบุญมันก็ต้องไปกลับไปเกิดอีกเพราะฉะนั้น เกิดมาเมื่อไหร่ก็ทุกข์เมื่อนั้น เรายังจะเอาอีกเหรอ เห็นไหมเพราะฉะนั้นนะให้เราปฏิบัติตาม มรรคมีองค์แปด ศีลสมาธิปัญญาตัวเนี้ยจะทำให้เรา หยุดการเกิดของเรา ชาตินี้ชาติผ่านๆมาเราไม่รู้จะทำยังไงแต่ชาตินี้เรามีสิทธิ์เต็มที่นะที่จะมาปฏิบัติ ให้เข้านิพพานไปได้อยู่ที่ตัวเราอย่างเดียว จะเร่งไม่เร่งจะทำความเพียรตรงนี้ให้สำเร็จลุล่วงไป หรือว่ายังอยากจะเกิดอีก เกิดมาก็เป็นอย่างเงี้ยเกิดมาก็ทุกข์อีก กี่ภพกี่ชาติก็เป็นอย่างเงี้ย จะเกิดมาเป็นคนจนก็ทุกข์แบบคนจน เกิดมาเป็นคนรวยก็ทุกข์แบบคนรวยให้เราไปคิดเอาเองว่าเรายังอยากจะเกิดอีกไหม ให้เรามา คิดพิจารณาดีๆนั่งไปก็คิดไปให้ทรงฌานให้ได้ก่อนนะ ถ้าถ้าเราทรงฌานไม่ได้คิดไปอย่างเงี้ยมันก็จะแลบออกมาว่าไม่เอาไม่เอาอยากจะเกิดอีกเห็นไหมบางคนน่ะรู้เลย นั่งไปแล้วมาว่าเกิดมาเป็นทุกข์อ่ะพอมีความสุขไหนยังอยากจะเกิดอีก ตอนทุกข์ไม่อยากจะเกิดละชาตินี้ขอให้เกิดเป็นชาติสุดท้ายเห็นไหม แต่ยังไม่รู้วิธีเลยว่าจะต้องทำยังไงไม่ให้กรรมให้กลับมาเกิดอีกเห็นไหม บางคนเนี่ยมีความสุขแล้วอยากจะเกิดอีกเออเกิดมาอีกหน่อยแล้วกันนะอีกชาติหนึ่งแล้วกันนะ เราก็ไม่เห็นลำบากอะไรนี่ คนจะชอบคิดอย่างนั้น ให้เราคิดพิจารณาบ่อยๆตรงนี้ เราเกิดมาเรายังเป็นอย่างนี้มีเกิดมาก็มีทุกข์อีก อวิชชาแปดอย่างเนี่ยเราต้อง คิดทีละข้อทีละข้อเราฝึกให้ได้ ตราบใดที่เรายังทรงฌานไม่ได้อวิชชาแปดอย่างเนี่ยเรายัง ยังไม่ได้หรอกยังคิดไม่ออก ไม่รู้จะคิดยังไงนี่พูด แนะนำคร่าวๆก่อนอีกหน่อยแต่ละคนก็ทรงฌานหนึ่งฌานสี่แล้วอุเบกขา ยกจิตขึ้นมา วิปัสสนาก็คือคิดนั่นแหละคิดตามความเป็นจริง คิดถึงว่าอวิชชาแปดอย่างมีอะไรบ้างก็คิดทีละข้อทีละข้อ ข้อไหนที่เรายังติดอยู่เห็นไหมเราเราเรารู้ยังข้อนี้เห็นไหม ทุกข์เรารู้หรือยังเห็นไหมสมุทัยเรารู้ยัง นิโรธเรารู้ยังเห็นไหม มรรค เรารู้ทะลุปุโป่งหรือยังเห็นไหม เรารู้ พอทรงฌานได้คิดพิจารณาบ่อยๆเราจะเราก็จะรู้เห็นนะโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ที่เราต้องเวียนเกิดเวียนตายเพราะว่าเราไม่รู้ไอ้แปดอย่างนี้เอง บางคนเกิดมาเกิดมาทีเดียวตายทีเดียวอยากทำอะไรตามใจเลยเห็นไหม อยากจะผิดศีลผิดธรรมเป็นไรนี่เขาบอกว่าเกิดทีเดียวตายทีเดียวเห็นไหมลืมนึกไป แสดงว่าไม่เชื่อพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็น ผู้แจ้งโลกท่านตรัสรู้แล้วท่านก็มาบอกเราให้เราทำตามนะ อันไหนเราดีเราทำอันไหนไม่ดีอย่าทำมันมาศีลห้าเนี่ย เป็นศีลที่ เป็นศีลที่ยุติธรรมกับทุก สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ศีลห้าเนี่ย เป็นศีลที่มีให้ความยุติธรรมกับ สิ่งมีชีวิตในโลกนี้ มาคิดดูดีๆเห็นไหมศีลข้อหนึ่งเนี่ยห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเห็นไหม ชีวิตใครใครก็รักให้ให้ความยุติธรรมกับทุกชีวิต ไม่ใช่คิดจะไปฆ่าใครก็ฆ่าได้เห็นไหมมันต้องมีผลลัพธ์มันต้องมีคุณไปฆ่าเขา เห็นไหมคุณได้รับผลลัพธ์แน่นอนเนี่ยบาปอกุศลตรงเนี้ยผิดศีลทุกข้อตกนรกทุกข้อนะ หนักบ้างเบาบ้างแล้วแต่ ตอนนี้ ลักทรัพย์อย่างเงี้ยเห็นไหมของของเราอ่ะเราก็ต้องคิดเอาใจเขามาใส่ใจเรา ของใครใครก็รักเขามารักของเราเราชอบไหมเราก็ไม่ชอบเราก็อย่าไปทำกับคนอื่น ข้อสามเนี่ยประพฤติผิดในกามเนี่ยลูกเขาเมียใครอย่างเงี้ย คนอื่นมาทำกับลูกกับเมียเรากับแม่เราอย่างเงี้ยเราชอบไหมกับพี่กับน้องเราชอบไหมเราก็ไม่ชอบเราก็อย่าไปทำกับคนอื่น ศีลข้อสี่อย่างเงี้ยห้ามพูดโกหกพูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบอย่างเงี้ย เราไม่อยากให้ใครโกหกเราก็อย่าไปโกหกใครเหมือนกันคนอื่นเขาก็เหมือนเรานี่แหละเห็นไหมคือยุติธรรมทั้งสองฝ่าย เราอย่าไปทำเขาเขาก็ไม่ทำเราเห็นไหมเขาไม่ทำเราเราก็อย่าไปทำเขาเห็นไหม สุรายาเมาเนี่ยเหมือนกันเห็นไหมศีลข้อห้าเนี่ย ดื่มสุรายาเมาเนี่ยตัวเนี้ยมันเป็นโทษกับตัวเอง เต็มเต็มนะทำสิ่งแรกที่เราเจอสิ่งแรกเราต้องเจอก่อนคือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆศีลข้อห้าเนี่ยเราผิดปุ๊บเนี่ย อีกสี่ข้อเราสามารถผิดได้เลย ศีลข้อห้าเนี่ยเราเมาเหล้าเรากินเหล้าลงไปเมาเหล้าใช่ไหมขับรถไปชนคนตายเห็นไหม เราฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วนะเห็นไหม สิ ของเราก็เสียละแล้วก็สามารถฆ่าสัตว์ตัดชีวิตได้ไหม คนบางคนอ่ะตอนไม่เมาก็ดีๆอยู่โหพอเมาขึ้นมาเจ้าชู้ประตูดินละ ลูกเขาเมียใครเอาหมด ก็ผิดศีลข้อสามอีก คนเมาเนี่ยพูดจาเพ้อเจ้อเหลวไหล อยากจะพูดอะไรก็พูดใช่ไหมข้อสี่ก็รักษาไม่ได้ละ บางทีบางทีจะไปกินเหล้าเงินไม่พอลักขโมยอีก ผิดหมด ผิดข้อห้าเนี่ยผิดข้อเดียวผิดหมดอีกสี่ข้อเนี่ยไม่มีละไม่เหลือสักข้อเลยผิดหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย เราผู้ปฏิบัติเนี่ยศีลพุทธเจ้าถึงบอกศีลต้องมาก่อน ศีลดีจะทำให้เรามีสมาธิดีสมาธิดีจะทำให้ปัญญาดี ศีลดีเนี่ยเรามานั่งสมาธิเราจะไม่ จะไม่ไปคิด บางทีเราเคยไปฆ่าสัตว์ชีวิตนั่งกำลังจะสงบสงบอ่ะ สัตว์ที่เราฆ่ามันโผล่มาแล้วมันทำให้เราสะดุ้งตกใจเห็นไหมสมาธิเราก็จะไม่ดีนะ ถ้าศีลเราดีเราไม่เคยฆ่าไม่เคยศีลห้าข้อเราปฏิบัตินี่เราจิตเราก็จะสงบไว สงบไวเราเห็นไหมเราก็จะมีสมาธิได้ดีสมาธิเราก็จะเกิดขึ้นไว พอสมาธิดีเห็นไหมยกจิตขึ้นมาวิปัสสนา ปัญญาเราก็จะดีมันเนื่องกันมาหมด ศีลดีสมาธิดีสมาธิดีทำให้ปัญญาดีปัญญาดีจะทำให้เรารักษาศีลได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย เอาให้ได้ พยายามอิทธิบาทสี่เราต้องมี บางคนนี่ปฏิบัติมาตั้งนานนะสมาธิยังไม่ได้เราต้องพิจารณาตัวเองว่าเอ๊ะมันเพราะอะไร สิ่งที่เราทำให้เรา ไม่ได้สมาธิสักทีก็ไม่ได้สมาธิสักทีก็คือนิวรณ์ห้าประการนี่แหละ ถ้าเราผ่านนิวรณ์ห้าประการได้เนี่ยเราจะนั่งสมาธิได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย นั่งเนี่ย นั่งปุ๊บเราไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้น ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเราจะไม่คิดอย่างอื่นเราจะรู้แต่ลมเข้ารู้แต่ลมออก รู้ลมเข้ารู้ลมออกจะไม่ไปคิดอย่างอื่นเลย พอมันคิดเราก็ดึงกลับมาคิดแล้วดึงกลับมาทำแค่นี้ แล้วเราจะได้สมาธิไม่ต้องไปคิดมากการฝึกใหม่ๆเนี่ยอย่าไปคิด แค่รู้ลมเข้ารู้ลมออกแค่นั้น ให้พวกเราไปคิดพิจารณาบ่อยๆศาสนาพุทธเป็นศาสนาของผู้มีปัญญา หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเอาจิตหรือความรู้สึกตั้งไว้ที่กลางกระหม่อม เลื่อนความรู้สึกมาที่คอสองข้าง เลื่อนไปตามหัวไหล่ทั้งสอง เลื่อนไปตามโคนแขนทั้งสองจนถึงข้อศอก เลื่อนไปตามปลายแขนทั้งสองจนถึงข้อมือถึงฝ่ามือและยกมือขึ้นพนมเราจะแผ่เมตตา